iPhone 17 Slim จะมีขนาดหน้าจอ 6.55 นิ้ว มาแทนที่ iPhone 17 Plus ในปีหน้า iPhone 17 Pro จะมีขนาดความจำแรม 12 GB ขณะที่รุ่น Pro Max จะปรับขนาด Dynamic Island ให้เล็กลง เผยสีตัวเครื่อง iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จากข้อมูลล่าสุด ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 17 Slim จะมีขนาดหน้าจอ 6.55 นิ้ว มาแทนที่ iPhone 17 Plus ในปีหน้า Apple ถูกอ้างว่าจะเปิดตัว iPhone 17 Slim ในปี 2025 ซึ่งจะมาแทนที่ iPhone 17 Plus โดยมีขนาดหน้าจอแสดงผล 6.6 นิ้ว และล่าสุดรอดยัง CEO ของ Display Supply Chain Consultant บริษัทวิจัยอุตสาหกรรมจอแสดงผล ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขนาดหน้าจอที่แม่นยำคือ 6.55 นิ้ว รายงานล่าสุดของรถอย่างกล่าวว่า iPhone รุ่นใหม่ในปีหน้าที่เป็นรุ่นพัดจะมีจอแสดงผลขนาด 6.55 นิ้ว ซึ่งแหล่งข่าวเชื่อว่ารถอย่างกำลังหมายถึง iPhone 17 Slim ตามรายงานของเจฟพู นักวิเคราะห์ของ Haitong International Tech Research ปัจจุบัน iPhone 15 Plus มีขนาดหน้าจอแสดงผล 6.7 นิ้ว และคาดว่ายังใช้ขนาดเดียวกันนี้กับ iPhone 16 Plus ก่อนจะลดลงเหลือ 6.55 นิ้วในปีหน้า ซึ่งยังถือว่ามีขนาดใหญ่กว่า iPhone 17 ที่มีข่าวว่ายังคงมีขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว ที่มา 9to5Mac iPhone 17 Pro จะมีขนาดความจำแรม 12 GB ขณะที่รุ่น Pro Max จะปรับขนาด Dynamic Island ให้เล็กลง ขณะที่หลายคนเฝ้ารอคอยการมาของ iPhone 16 ในเดือนกันยายนนี้ แต่นักวิเคราะห์ได้มองข้ามไปถึงปีหน้าแล้ว โดยเจพูนักวิเคราะห์ของ Haitong International Security ซึ่งมีแหล่งข่าวอยู่ในห่วงโซ่อุปทานของ Apple เจพูอ้างว่า iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max จะได้รับความจำแรมขนาด 12 GB ขณะที่ iPhone 15 Pro ในปัจจุบันมีแรมขนาด 8 GB และมีข่าวลือว่า iPhone 16 Pro ก็ยังคงมีแรม 8 GB เช่นกัน นั่นหมายความว่า iPhone 17 Pro จะได้รับการปรับปรุงการทำงานแบบ Multitasking เพิ่มอย่างมาก ความจำแรมของ iPhone 15 Series iPhone 15 แรม 6 GB iPhone 15 Plus แรม 6 GB iPhone 15 Pro แรม 8 GB iPhone 15 Pro Max แรม 8 GB ความจำแรมในกลุ่ม iPhone ปี 2025 iPhone 17 แรม 8 GB iPhone 17 Slim แรม 8 GB iPhone 17 Pro แรม 12 GB iPhone 17 Pro Max แรม 12 GB สำหรับ iPhone 17 Pro Max นักวิเคราะห์คาดว่าจะมีขนาด Dynamic Island ที่เล็กลงกว่าเดิม เนื่องจากเซ็นเซอร์ของระบบ Face ID ถูกเปลี่ยนมาใช้วัสดุเมทาเลนที่เล็กกว่าปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ของ Dynamic Island นับตั้งแต่ iPhone 14 Pro นอกจากนี้เจฟพูยังอ้างว่า iPhone 17 Plus จะถูกแทนที่ด้วย iPhone 17 Slim ที่มีดีไซน์เพรียวบาง และมีขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้ว ที่มา MacRumors เผยสีตัวเครื่อง iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จากข้อมูลล่าสุด iPhone รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ ถูกอ้างว่าจะเพิ่มสีสันใหม่ๆ มาให้เลือกโดยเฉพาะ iPhone 16 Plus ที่อาจมีให้เลือกถึง 7 สี โดยยังคง 5 สีเดิมไว้ และเพิ่มสีขาวกับสีม่วงมาให้เลือก น่าแปลกใจที่แหล่งข่าวเจาะจงเฉพาะ iPhone 16 Plus ที่จะมีให้เลือกถึง 7 สี ทั้งที่ปกติแล้วคนมีสีสันให้เลือกเท่ากับ iPhone 16 สำหรับ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ยังคงมีให้เลือก4สี แต่โดยยังคงมีสี Natural Titanium ไว้เหมือนเดิม ส่วนอีก 3 สีจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ ที่มา MacRumors Apple จะเปิดตัวอุปกรณ์ไฮบริดที่มีจอพับได้ขนาด 20.3 นิ้วในปี 2025 ก่อนเปิดตัว iPhone พับได้ในปี 2026 นอกจากการออกมาทำนายเกี่ยวกับ iPhone 17 Series ที่จะเปิดตัวในปีหน้า เจฟพูนักวิเคราะห์จาก Haitong International Security ยังออกมาอ้างถึงอุปกรณ์จอพับได้ของ Apple ที่กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เจฟพูอ้างว่าอุปกรณ์ไฮบริดแบบพับได้ของ Apple จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการผลิตในช่วงปลายปี 2025 โดยมีขนาดหน้าจอ 20.3 นิ้ว สามารถใช้งานได้ทั้งในรูปแบบ MacBook และ iPad ที่มีจอแสดงผลใหญ่เป็นพิเศษ นักวิเคราะห์รายเดียวกันยังอ้างว่า iPhone แบบพับจอได้จะออกมาในปี 2026 โดยมีเป้าหมายที่กลุ่มผู้บริโภคระดับ High-End และเชื่อว่าจะทำออกมา 2 ขนาดหน้าจอ 7.9 นิ้วและ 8.3 นิ้ว ทั้งนี้เจฟพูไม่ใช่นักวิเคราะห์รายแรกที่ออกมาอ้างถึงอุปกรณ์พับได้ของ Apple แต่หมิงชือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security เคยทำนายมาแล้วก่อนหน้านี้ โดยอ้างว่าอุปกรณ์จอพับได้ขนาด 20.3 นิ้วของ Apple จะเปิดตัวในปี 2027 หมายความว่าแผนการพัฒนา Apple คืบหน้าไปมากจนสามารถเปิดตัวได้เร็วกว่าที่คาดการไว้ ที่มา 9 to 5 Mac 6 เทคนิคการถ่ายภาพด้วย iPhone ที่ผู้ใช้งานทุกคนควรรู้ iPhone ในปัจจุบันมีโหมดถ่ายภาพใหม่ๆที่น่าสนใจอย่าง Portrait Mode และ Photographic Style แต่นอกจากนี้ยังมีเทคนิคการตั้งค่ากล้อง เพื่อยกระดับการถ่ายภาพปกติให้น่าสนใจขึ้น ซึ่งช่วยปรับปรุงการจัดองค์ประกอบภาพ และทำให้ภาพถ่ายออกมาสมบูรณ์ตามเทคนิคต่อไปนี้ ใช้กฎ 3 ส่วน กฎ 3 ส่วนเป็นเทคนิคการถ่ายภาพที่อาศัยเครื่องมือกริด เมื่อเปิดใช้งานกริดในแอปกล้องจะแสดงช่องตารางขึ้นมา โดยมีเส้นแนวนอน 2 เส้น และเส้นแนวตั้ง 2 เส้น ทำให้เกิดเป็น 9 ส่วนเท่าๆกัน ช่วยให้ผู้ใช้ iPhone สามารถจัดองค์ประกอบภาพได้ง่ายขึ้น ตามหลักกฎ 3 ส่วน เพียงเข้าไปที่แอป Setting Camera Grid อยู่ใต้เมนู Composition เทคนิคการถ่ายภาพโดยใช้กฎ 3 ส่วน วางองค์ประกอบหลักที่ต้องการโฟกัสเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล อาคาร ต้นไม้ หรือวัตถุต่างๆ ไว้ตามเส้นแนวตั้งเส้นใดเส้นหนึ่ง แทนที่จะอยู่ตรงกลางกรอบภาพ หากองค์ประกอบหลักไว้ทางด้านซ้าย ให้พิจารณาวางสิ่งที่สำคัญน้อยกว่าไว้ทางขวา เพื่อทำให้ภาพถ่ายโดยรวมมีความสมดุล สำหรับองค์ประกอบหลักที่เป็นแนวนอน เช่น ขอบฟ้า ให้จัดองค์ประกอบเหล่านั้นให้ตรงกับเส้นแนวนอน เส้นใดเส้นหนึ่ง หากต้องการท้องฟ้าดูน่าทึ่งยิ่งขึ้น ให้วางขอบฟ้าไว้ที่เส้นล่าง หากต้องการเน้นที่พื้นดินหรือทะเล ให้วางไว้ที่เส้นบน ถ่ายภาพ top view ให้ตรง การถ่ายภาพอาคารหรือเครื่องดื่มคาเฟ่ชิคๆหลายคนเลือกที่จะถ่ายภาพในมุมมอง top view ซึ่งถ้าให้มุมมองที่พอดีเป๊ะ ผู้ใช้ iPhone ควรเปิดใช้งานฟีเจอร์ Level ที่แอป Setting Camera จากนั้นเมื่อเข้ามาในแอปกล้อง แล้วเลือกโหมดถ่ายภาพ Photo Portrait Square หรือ Time Lapse จะพบกับเครื่องหมายบวกสีเหลืองกับสีขาว ตรงกึ่งกลางช่องมองภาพ เมื่อเลื่อนเครื่องหมายบวกให้ทับกัน แสดงว่ามุมมองภาพ Top View ได้องศาพอดีเป๊ะ ให้กดชัตเตอร์ถ่ายภาพได้ทันที ถ่ายภาพแนวนอนให้ขนานกับพื้นโลก เทคนิคการถ่ายภาพแนวนอนสำหรับการเก็บวิวทิวทัศน์สวยๆ อาศัยฟีเจอร์ Level แบบเดียวกับการถ่ายภาพ Top View เพียงแต่เปลี่ยนเป็นถือ iPhone ในแนวนอน เมื่อเข้ามาในแอปกล้องแล้ว ลองจับภาพวัตถุจะเห็นเส้นแนวนอนพาดทับวัตถุ ให้ปรับปรุงจนเส้นแนวนอนเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ซึ่งหมายถึงมุมมองภาพเป็นเส้นระดับพอดี อย่างไรก็ตาม เส้นระดับจะปรากฏขึ้นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ และจะไม่ปรากฏขึ้นเมื่อพบว่าผู้ใช้งานตั้งใจถ่ายภาพให้ออกมาเอียง โหมดถ่ายภาพต่อเนื่อง โหมดถ่ายภาพต่อเนื่องหรือ Burst Mode ช่วยให้ iPhone สามารถจับภาพอย่างรวดเร็วในอัตรา 10 เฟรมต่อวินาที เหมาะสำหรับการเก็บภาพคนหรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหว ส่วนวิธีการถ่ายภาพ Burst Mode ด้วย iPhone ก็ทำได้อย่างง่ายดาย เพียงกดปุ่มเพิ่มระดับค้างไว้ จากนั้น iPhone จะถ่ายภาพหลายชุดต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็ว เมื่อยกนิ้วออกจากปุ่ม iPhone ก็จะหยุดถ่าย การถ่ายภาพเซลฟี่ เมื่อใช้กล้องหน้าถ่ายภาพเซลฟี่ กล้องของ iPhone จะถูกกลับด้าน เพื่อให้สภาพแวดล้อมในภาพถูกต้อง หรือข้อความถ้าต้องการถ่ายภาพเซลฟี่ให้ออกมาตรงกับตัวอย่างบนหน้าจอ จะต้องไปเปิดโหมด Mirror Front Camera ที่แอป Setting แล้วเลื่อนลงมาที่เมนู Camera โดยฟีเจอร์ Mirror Front Camera จะอยู่ร่วมกับ Grid และ Level ภายใต้เมนู Composition View Outside the Frame iPhone 11 และรุ่นใหม่กว่า มีการตั้งค่า View Outside the Frame เพิ่มเข้ามาภายใต้เมนู Composition ของแอป Setting Camera เมื่อเปิดใช้งาน View Outside the Frame แล้วเข้ามาในแอปกล้อง จะมองเห็นตัวอย่างภาพที่กำลังจะถ่ายได้เต็มจอ โดยพื้นที่ขอบเมนูกล้อง จะถูกปรับพื้นหลังให้โปร่งใส จากที่เป็นสีดำทึบ ช่วยให้ผู้ใช้งานมองเห็นฉากได้กว้างกว่าเดิม นอกจากนี้เมื่อเปิดใช้งาน View Outside the Frame แล้วถ่ายภาพด้วยกล้องวายหรือ telephoto กล้องจะถ่ายภาพพร้อมกัน โดยใช้เซ็นเซอร์ที่กว้างที่สุด กล้องวายจะทำงานเมื่อถ่ายภาพด้วยกล้อง telephoto หรืออีกกรณีกล้อง ultra wide จะทำงานเมื่อถ่ายภาพด้วยกล้องวาย ที่มา m a c l u m e r และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ